ใจร้าย
10 กว่าปี
ใจร้าย
แต่ก็ยังเรียนอยู่เพราะว่าอยากจะให้การศึกษาได้มากเพิ่มพูนความรู้
ไม่ใช่เรียนไม่จบใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณศรีประภัย คุณลีลาวดีเชิญค่ะ
รับผลิตภัณฑ์ค่ะ
เป็นกระโปรงละระบายหรือกางเกงก็ไม่รู้
อย่านะกว่าจะออกจากบ้านได้อ่ะ
ข้างหน้าเป็นกระโปรงข้างหลังเป็นกางเกง โอ๊ยใครเป็นคนดีไซน์ <laughs>
พี่เอกใจร้ายอ่ะ
อย่าใส่ชุดนี้สีขาวไปเล่นน้ำสงกรานต์เด็ดขาด
ขอบพระคุณค่ะ
เพราะว่าจะกลายเป็นกางเกงในอยู่ข้างนอกกางเกงนอกอยู่ข้างใน
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคะ
โอ๊ย คนนี้ชื่อน้องฮะ น้องพอเพียง แต่เธอไม่เคยพอ
เสื้อผ้าเป็นยังไงคะเสื้อผ้า
เสื้อผ้าดีมากค่ะ
อ๋อ
ทีหลังทำกันบ้านก่อนนะคะว่างานนี้ต้องเป็นชุดขาวนะคะ
ขอบพระคุณค่ะเนี่ยถูกต้องถูกต้อง
คุณมีเสื้อขาวคุณมีเสื้อขาวไหมคุณโอเค ไปน้องพอเพียงผู้ที่ไม่เคยพอถ่ายครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เคยพอ
ขอบพระคุณค่ะ
เธอควรจะเปลี่ยนชื่อว่าไม่พอเพียง
คนสุดท้ายค่ะมาด้วย
คนสุดท้ายคุณ
ชุดนอน
เธอตื่นขึ้นมาก็มาเลย ฮะให้เกียรติงานด้วยรองเท้าแตะต่างหาก
ชื่อน้องอะไรคะนี้
น้องรองเท้าแตะกับชุดนอน <laughs> เจ้าหญิงรองเท้าแตะมากับชุดนอน
เฮ้ยเราไม่สบายเราอยากกลับไปนอนแล้วอารมณ์แบบนี้เลย
โอเคการถ่ายภาพยังสนุกสนานได้ขอบคุณน้องรองเท้าแตะและชุดนอน
โอเค ขอบพระคุณค่ะ
รถฝากผลงานหน่อยครับผม
คือตอนเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
แฟนคลับเขาว่าไม่ได้เกลียดหนูหรอก
ครับ
เกลียดพี่กันหมดแล้ว
<laughs> เกลียดไหมไม่เกลียดไม่เกลียดใช่ไหม
ไม่ คือตอนนี้นะฮะมันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะพี่เอกกี้ไม่มีคู่หมาย
ฮะ อะไรฮะ
อ๋อ
ถึงว่าคู่ที่จะแบบต่อกรกับเขาได้วันนี้เขาเลยแบบค่อนข้างเหิมเกริมนิดนึง
เขาใส่เต็มที่
โอ๊ย
ใช่ก็เลยว่าคนอื่นนะฮะ
ใช้คำว่าเหิมเกริม
ใช่ใช่
<laughs> ศัพท์นี้ต้องมาจากสมัย
ไม่
เหิมเกริม
คือ พี่แฟรงค์บอกมา
เหิมเกริม
พี่แฟรงค์บอกมา
ไม่แล้วเราไม่กล้าเพราะเมื่อกี้เขาตียันสะกดเรา
เดี๋ยว ใช่ฮะ
อ๋อ
แล้ว
อ๋อเหรอ
ตีสะกด
ใช่
ไม่คือแบบว่าคือ
ฮะ
จริงๆน่ะสมมติถ้าพี่เอกกี้เป็นคนแบบคือแซวเขาใช่ไหมพี่ไฟอีกท่านหนึ่งก็ต้องช่วยสิฮะ
ครับ ต้องช่วย
นะ
เราพยายามจะช่วยเราก็สู้ไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้เราก็โดนไปเยอะ
อ๋อเหรอพอดีผมก็ไม่มีไมค์พอดีไงก็เลยไม่รู้ช่วยยังไง
เขาต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะน้องๆ
เราโดนไปเยอะเราโดนไปเยอะพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวเขายันส้นสูง
เหรอฮะ ครับ
อย่าต้อง
ลง
ไม่ผมจะบอกว่าเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นแฟนคลับพี่เอกกี้มานานแล้ว
จริงเหรอคะตั้งแต่
ครับ
ใช่
UHT
ถูกต้องทุกวันนี้ผมยังฟังเพลงนี้อยู่เลย
การฆ่าเชื้อปัน
เพลงอะไร
พี่เอกกี้ผมอยากฟังเพลงของพี่เอกกี้หน่อยได้ไหมอะไรดียังยินดีครับเพื่อน
เพลงอะไร เธอ ถ้าฉันร้องเกิน6คำฉันจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ 20,000 เพราะ
อ๋อเหรอ
จะให้ฉันร้องเหรอ
อ๋อเหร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 ออ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรว่ากันทีหลัง
ฮะ ดีมากฉลาดมาก
ครับผมนะฮะก็ตั้งแต่วันที่
นะฮะ
grand opening วันนั้นแหละ
ครับ
จากวันนั้นมาเนี่ยผมก็
หมายถึงเรื่องอะไรคะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนดู
อ๋อ
ไม่
เดอะสตาร์ทุกคนคงรู้แหละ
คือเป็นปีรุดเป็นปีที่พี่แกนลงพิดิ้ง ใช่ไหม
ไม่ใช่
ปีเธอไง
ไม่ใช่
ใช่
ปีผมยังไม่ออก
ออกแล้ว
ยัง
เดี๋ยว
นี่ปีเธอออกแบบเบาๆเบาๆกำลังแบบว่าหลั่นลี่
แฟนคลับเขาเถียงแฟนคลับเขาเถียง
ตอนนั้นรู้แล้วแต่ยังไม่ออก
เออ พอออกก็เพราะเธอนั่นแหละ
เฮ้ย ไม่ใช่ ผมไม่ได้ไปล่อลวงอะไรพี่เลยนะ
ไม่ล่อลวงเลยล่ะเอะอะกอดเอะอะกอด
จริง
เออ เนี่ย
ทำให้ฉันน่ะ
เป็นเพราะคุณจะไปถึงเนื้อถึงตัวเขาเขาก็หวั่น
เออ
ๆโดนทำร้ายตลอดเวลา
ไหว
ใช่พอกอดฉันปุ๊บความสาวฉันก็เลยแตกออกมา
แน่นอน
แล้วพอความสาวฉันแตกแทนที่รับผิดชอบกลับทอดทิ้งฉัน
โอ้โห
พอกันที
เฮ้ย
อัลบั้มเก่า
ครับ
เทปเทอมที่หนูเก็บเอาไว้
ผมว่านะเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
หมดกัน
เห็นไหม
เพราะรู้สึกจะสู้ไม่ได้วันนี้
เข้าตัว
สู้ไม่ได้
ฝากผลงานเหล่าแฟนคลับผู้ที่มีอายุเยอะเต็มไปหมด
ครับ ได้เลย
นี่ต้องจำนะทบทวนนะ
ครับ
ทำไม
ผลงาน
ผลงานครับก็เดี๋ยวช่วงประมาณกลางปี
ครับ
น่าจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ครับผมหลังจากที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับผม
ค่ะ
ฮะ
ก็ประมาณสักมิถุนายนน่าจะได้ฟังแหละ
กลางปี
ค่ะ
ครับกลางปี
อีกแป๊บเดียวเอง
ใช่ใช่
แฟนคลับต้องอดทนนะฮะ
ครับ
อดทนนี่คืออดทนให้มีชีวิตอยู่ถึงมิถุนายน
นี่ พี่ดูพระจันทร์ดิพี่ดูพระจันทร์รอมานานมาก
ใจร้ายอ่ะ
โอ้
เออ
น่ารักมากเลยอะติดตามเธอตลอดเลย
ใช่ใช่
เขาพยายาม
อะ
ถูกต้อง
จะเต้นตามตอนคุณรุจร้องเพลงมันๆก็ได้แค่นี้
เออ
แค่นี้เขาก็สนุกแล้ว
ก็โอเคแล้วผมว่านะ
นะฮะ
พี่กลับไปบ้านนอนกรนยืนยัน ต้องมีกรน
เหนื่อย
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของ ช่วงปลาย
ค่ะ
ปีก็จะมีเขียนหนังสือครับ
ครับเอาเขียนหนังสือด้วย
ครับก็ใช่ใช่ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่แหละ
อ๋
นะครับก็เดี๋ยว
โอเค
อ
รอติดตามแล้วกัน
ไว้ออกเมื่อไหร่มารายการพี่โปรโมทฟรี
ครับ จริงเหรอ
จริงเหรอ
จะให้โปรโมท
รายการอะไรฮะ
หลายรายการเลยปักว่ามือถือเอกกี้เมาส์ตู้กู้ตัง
เอ้ ย อุ๊ยตายแล้ววันนี้ที่พี่เอกมาพี่ก็มาฟรี
ครับ
ใช่
ใช่
เอาเป็นว่าเราขอบคุณเขาดีกว่านะฮะก่อนที่อยากจะฟรีไปกว่านี้ขอบคุณคุณรุจสุภรส
เออ นะฮะ เย้ขอบคุณมาก
เย้
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
นี่
อะไรเธอ
อะไรอ่ะ
แล้วของฉันไม่มีฉันทำงานเหนื่อยแทบตายไม่มีอะไรได้เลย ขอบคุณครับรุจครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้แฟนคลับน่ารักมากปรบมือให้ตัวเองด้วย
เย
รักรุ่นแบบนี้เป็นนานและตลอดไป
้ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราสองคน
ครับขอบคุณ
ไม่น่าเชื่อเลย
ใช่แล้วขอบคุณ Bifesta ด้วยนะครับผม